สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร สรุปรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะมาพูดถึง Victorina Himeji ทีมใน SV League ต้นสังกัดของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรกันสักนิดนึงค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ก็มีการประกาศดินสนั่นต่างชาติรวมโควต้าเอเชียถึง สี่ คนด้วยกัน และยังมีการดีนหัวเสาอย่างโนนากะจากเดนโซแอริบีมาด้วย ซึ่งโนนากะนะคะเล่นได้ทั้งหัวเสาและบีหลังค่ะ เก่งนะทุกคนคนนี้แล้วก็เหนียวด้วย ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่า Victorina Himeji หัวเสาล้นเหลือให้สลับกันเล่น แต่วันนี้ค่ะข่าวล่ามาแรง Victorina Himeji ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า Miku อาคิโมโตะหัวเสาของ Victorina Himeji จะถูกยืมตัวนะคะไปเล่นให้กับลีกเยอรมนีค่ะดิวิชั่นหนึ่งทีมเดสเนอร์ เอส ซี นะคะซึ่งทีมนี้เนี่ยเป็นทีมรองแชมป์ฤดูกาลที่แล้วค่ะถูกยืมตัวไปเล่นนะคะหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ดังนั้นปีนี้นะคะจะไม่มีมิกุยืนคู่บุ๋มบิ๋มอย่างแน่นอนเหมือนเป็นคำสาปเหมือนกันนะทุกคนฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ไม่เคยได้ยืนคู่บุ๋มบิ๋มค่ะยืนคู่กับอริสะตลอดฤดูกาลนี้นะคะก็ยังไม่ยืนคู่บุ๋มบิ๋มอีก แอดมินคิดว่ามิกุนะคะไปลีกเยอรมันเนี่ยน่าจะได้ประสบการณ์มากมายเลยค่ะแอดมินเนี่ยไปส่องแล้วนะคะผู้เล่นฤดูกาลนี้ของทีมเขาก็มาจากหลากหลายชาติมากเลยได้เล่นกับยุโรปเนี่ยน่าจะพัฒนาได้เป็นอย่างดีเด็กคนนี้บอกเลยว่ามีของค่ะต้องขัดเกลากันสักหน่อยนะคะเพราะว่าอายุยังน้อยประสบการณ์ยังน้อยอยู่ด้วยแต่ว่าเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงนะคะโดยความคิดเห็นของมิกุนะคะได้บอกว่าฉันได้รับโอกาสให้ลองเล่นต่างประเทศและเลือกที่จะเล่นต่างประเทศในฤดูกาลหน้าเพื่อที่จะเป็นนักวอลเลย์บอลที่สามารถแข่งขันกับนักวอลเลย์บอลจากทั่วโลกได้ซึ่งเป็นความฝันของฉันมาตั้งแต่เด็กฉันอยากให้แน่ใจว่าความท้าทายนี้จะไม่สูญเปล่าและจะกลับไปหาแฟนๆของฉันในสภาพที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนทุกคนน้องเนี่ยมีความมุ่งมั่นมากๆในสายวอลเลย์บอลอาชีพพื้นฐานครอบครัวดีด้วยค่ะพ่อกับแม่เนี่ยก็สนับสนุนอย่างมากก็เป็นกำลังใจให้กับน้องมิกุด้วยค่ะทำให้ตอนนี้นะคะ Victorina Himeji มีหัวเสาทั้งหมดห้าคนค่ะบุมบิมชัชชุออนอีแจยองรุยโนนากะสามคนนี้เนี่ยน่าจะทดแทนกันได้ส่วนคายาวาตานาเบะเนี่ยคงเสริมในเรื่องของเกมรับเพราะว่าเกมบุกเนี่ยไม่เด็ดขาดส่วนอีกคนนะคะโทโมนะโนซุเอะที่เข้ามาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นก็ยังไม่เห็นฝีไม้ลายมือค่ะส่วนสูงเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร ยังไงเนี่ยก็รอเชียร์ Victorina Himeji กับ เอส วี League ในฤดูกาลที่ใกล้จะถึงนี้กันต่อไปค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ